Hi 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 Hello สวัสดีค่ะวินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเผย skincare ที่ทำให้หน้าใสอิ่มเด้งจนคนทัก ก็คือไม่รวมที่พึ่งมือหมอดูแลตัวเองด้วยก็ส่วนหนึ่ง ในส่วนของการทาครีมก็คือยังต้องทำอยู่ คือเวลาที่คนมาทักว่าเราผิวหน้าดีอะเราก็จะรู้สึกว่าแบบ ก็ดีอยู่นะ นี่ไงดีอะซึ่งช่วงนี้เราก็คือกลับมาออกทริปบ่อยอีกแล้วนะคะ เป็นคนหาทำไปเรื่อย ไปนู่นมานี่ไปเรื่อย เรื่องที่ไม่มีสาระก็ทำ เรื่องที่มีสาระก็ทำอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้มีเวลามาดูแลผิวสักเท่าไหร่ แต่ว่านี้เนี่ยคือเพิ่งเปลี่ยนครีม แล้วก็มีคนทักค่ะ ทักว่าเลยไหม ทักว่าสวัสดี เฮ้ย ไม่ใช่ ทักว่าผิวดี วันนี้เราก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมแล้วนะคะ ที่จะมาพูดถึงเจ้าครีมตัวนี้ ซึ่ง skincare ที่ซุ่มใช้อยู่เนี่ยไม่ได้บอกใครเลยเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Trylagina Ultimate Collagen Serum ดูได้เลยนะคะว่าซุ่มใช้จริงอยู่ในการออกสื่อใดๆเลยนอกจากคลิปนี้เพราะเราเนี่ยเก็บไว้ทดลอง คือจริงๆก่อนใช้ก็คือกลัวแป๊กว่าแบบจะเห็นผลประวันนู่นนี่นั่นถ้าไม่เห็นผลก็คือจะเงียบๆไปแต่อันนี้ก็คือแบบ น้องเขาได้เฉิดฉายในช่อง dujdow Channel ให้ดูก่อนว่ากว่าที่จะได้มารีวิวคือใช้จนโลโก้ลอกหมดแล้ว แล้วก็ครีมข้างในนะคะ ก็คือใกล้จะหมดแล้วจ้ะสำหรับ packaging ของเขานะคะ เขาก็จะเป็นกระปุกสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้สวยหรูดูดีดูมีระดับ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะว่าจะให้ไม้พายมาด้วยค่ะทุกคน อันนี้คือหน้าตา packaging เต็มๆของเขา เขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้เนาะ แล้วก็ไม้พายทาดา open นี่ไม้พายจะอยู่ตรงนี้นะคะ เอาไว้ตักครีม ซึ่งการที่เขาให้ไม้พายมาตักครีมด้วยเนี่ย มันก็คือเหมือนช่วยเป็นการรักษาความสะอาดนะคะ นิ้วมือของเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องจุ่มลงไปในครีม แต่ถามว่าคือจริงๆแล้วคือจุ่มไหมก็คือ จุ่ม แต่ว่าการใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยรักษาความสะอาดมากขึ้น แล้วมันก็ช่วยทำให้ไม่เลอะเทอะด้วย ใครใครใช้ก็ใช้ เนื้อเจลที่เหลืออันน้อยนิดนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตักให้ดูว่าเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อสีขาวคุณทาไปแล้วเนี่ยก็จะบางเบาแล้วก็ซึมไวนะคะ ที่สำคัญเลยคือ feeling ของการทาเนี่ยก็คือมันจะเย็นสดชื่นนี่นะคะ ทาทาวนๆไปสักพัก น้องเขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวละ ตัวนี้นะคะสำหรับวิธีใช้เนี่ยดาวก็จะใช้ทาลงไปทั่วบริเวณใบหน้าแล้วก็ทาไปจนถึงลำคอเลย และด้วยความที่เนื้อครีมเนี่ยมันเป็นเนื้อเจลที่บางเบานะคะ มันก็เลยทำให้สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะเย็น อย่างก่อนนอนอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ตัวนี้ทาลงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยครีมบำรุงตัวอื่นที่เราใช้อยู่สรรพคุณของตัวนี้เนี่ยจำง่ายมากโน้ตเอาไว้เลย ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยทำให้ใบหน้าเนี่ยชุ่มชื้นเรียบเนียนดูอ่อนเยาว์กระจ่างใส เหมาะมากๆกับคนที่ต้องการฟื้นบำรุงผิวแล้วก็กังวลในเรื่องของริ้วรอย ในส่วนผสมของตัวนี้นะคะ ก็จะมี soluble collagen นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดคอลลาเจนที่มาจากปลาทะเลน้ำลึกจากประเทศฝรั่งเศส ตัวนี้ก็จะช่วยกักเก็บน้ำแล้วก็คงความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวยืดหยุ่นแล้วก็เรียบเนียนหน้าเด้งอิ่มฟู นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแคปซูลอัจฉริยะซึ่งใช้กลไกเดียวกับโบท็อกซ์เขาเนี่ยจะช่วยลดเลือนริ้วรอยจากการแสดงอารมณ์พร้อมกับบำรุงผิวไปในตัว แล้วก็ยังมีสารสกัดจากแพลงก์ต้นน้ำลึกที่ช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระชับเรียบเนียนทันทีหลังจากใช้สำหรับการใช้งานเนี่ยส่วนตัวเนี่ยนะคะ คือลองใช้มาแล้วก่อนที่จะมารีวิวนี้ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้เห็นว่าครีมมันจะหมดกระปุกแล้วจริงๆ เพราะว่าเราเนี่ยใช้งานก่อนที่จะมารีวิวจริงๆคือจะบอกว่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าเรียบเนียนขึ้นหลังจากใช้แบบทันที คือก่อนได้ที่ได้มาก็คือแบบ หรอ ก็เฉยๆหรือเปล่า จะเฉยๆหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แต่แบบพอลองทาที่มือทุกคน คือไอ้พวกรอยที่ริ้วมืออะมันคือจางลงแล้วก็เรียบเนียนขึ้นแบบ เรื่องจริงปะเนี่ย คือดาวรีบอยากทาที่หน้า ผิวมันเรียบเนียนขึ้นทันทีหลังการใช้จริงๆ แต่พอมาลองที่หน้าเนี่ยยิ่งชอบเพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันเป็นเนื้อที่บางเบา แต่ให้ความชุ่มชื้นได้แบบดีมากๆ ตอนแรกอะคือผิวมันจะหนึบแบบชุ่มชื้นเนาะด้วยความที่มันเป็นเนื้อเจลเนาะ แต่ว่าพอมันทิ้งไปสักพักมันซึมเข้าสู่ผิวเนี่ยมันก็จะ แบบว่าหายไปเลยแบบรู้สึกว่าผิวมันแบบฉ่ำขึ้น มันอิ่มฟูขึ้น ส่วนเรื่องริ้วรอยเนี่ยส่วนตัวคือเรายังไม่ได้มีริ้วรอยมากเท่าไหร่นัก มันก็อาจจะยังให้คะแนนได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าไอ้ที่ลองที่มือปุ๊บเนี่ย แล้วคือรอยมันหายไปก็คือว้าวแล้วอะแล้วตัวเนี้ยที่เขาบอกว่ามันจะมีแคปซูลอัจฉริยะ ซึ่งใช้กลไกเดียวกับโบท็อกซึ่งทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าโบท็อกเนี่ยมันช่วยเรื่องของริ้วรอยใช่ไหมมันเคยมีผลการทดลองว่าคนที่ฉีดโบท็อกกับคนที่ไม่ฉีดโบท็อกคนที่ฉีดโบท็อกเนี่ยมันจะชะลอการเกิดริ้วรอยล่องลึกได้ดีกว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลย ซึ่งตัวเนี้ยมันก็เป็นครีมลดเลือนริ้วรอยที่ใช้กลไกเดียวกันกับโบท็อกซึ่งถ้าทาป้องกันไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะชะลอการเกิดริ้วรอยร่องลึกได้ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย มันจะช่วยหยุดริ้วรอยให้ไม่ลึกไปกว่าเดิมเขาเรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก้แต่จริงๆใครที่ไม่ได้มีริ้วรอยมากขนาดนั้นเราก็ยังแนะนำว่าให้ใช้อยู่ดี เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากเรื่องริ้วรอยแล้วเขายังช่วยในเรื่องของตัวอื่นเนาะอย่างที่บอกว่าผิวเรียบเนียนชุ่มชื้นหน้ากระจ่างใสโอ๊ยกระปุกเดียวคือจบแล้ว และตัวนี้ต้องพูดว่าใช้แล้วไม่แพ้นะจ๊ะสรุปรวมๆก็คือประทับใจนี่ให้แบบ9เต็ม10แต่หักคะแนนตรงที่ราคาแอบสูงอะแม่ อันเนี้ยได้มาลองนะ แต่ว่าราคาจริงๆก็คือ 2,900 ถ้าพูดกันตามตัวก็คือเป็นราคาที่สูง แต่ถ้าเกิดว่าพูดให้สบายใจก็คือรู้สึกว่ามันเป็นราคาสูงที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอันล้ำชั้นสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากลองใช้เจ้าตัวนี้นะคะเราจะแปะรายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นไว้ให้ที่ด้านล่างพูดแล้วว่ามีส่วนลดมากถึง 60% นะคะยังไงเนี่ยก็ติดตามได้ที่ description box ไปหามาลองกันได้นะคะสรรพคุณปั มากแค่กระปุกเดียวเนี่ยก็เหมือนโกงอายุให้ผิว แนะนำว่าให้หามาลองเลยนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะก็มาอัปเดต skincare ให้ดูเรียบร้อยก่อนไปวันนี้นะคะยังไงเนี่ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ต่อไปจะเป็นอะไรยังไงก็อย่าลืมมาดูแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย